เฮ้ย
ไม่ ไม่ อย่า อย่า อย่า
จึงตักที่เป็นหน้าของวาสนา
พี่นาง
อ้าวเฮ้ย
พี่นางหนีไป
เดี๋ยวมันก็ออกมา
อย่าตีกัน โอ้ระวังเหนื่อยนะมึงอะ
ไม่รู้จะวิ่งทำไมกันนักหนา นั่งรอตรงนี้ก็ได้
อ้า ว เฮ้
พี่นางหนีไป
หนักจริงๆด้วย สนุกจังเลย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ชายชั่ว
อย่า
ตายเถอะมึง
อย่า
วาสนา
อย่า อย่า
วาสนา
คุณอำนาจ
เฮ้ย
คุณอำนาจ
ครับท่าน
ใจเย็นๆก่อนได้ไหม
วาสนา เจ้าทำอะไรลงไป เจ้าคบชู้อย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ได้เป็นคนแบบนั้น ไม่ใช่ ผู้ชายคนนั้น
ถ้าไม่ใช่
ไม่ใช่
เธอตอบฉันได้ไหม ว่าผู้ชายคนนั้นมันเป็นใคร
วาสนาบอกไม่ได้
ฉันถามว่ามันเป็นใคร
ฉันบอกไม่ได้
ถ้ามันไม่ใช่ชู้ ทำไมบอกกูไม่ได้วะ วาสนา ฉันเลี้ยงดูเธอมา ทำให้ชีวิตของเธอนั้นดีขึ้น เธอไม่สำนึกบ้างเหรอ คิดอะไร ถ้าเรื่องนี้ มีคนมาเล่าให้ฟัง ฉันจะไม่มีวันเชื่อ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น บัดนี้ฉันเห็นเองด้วยเต็มสองตา วาสนา เธอมันมีชู้
ไม่ เขาไม่ใช่ชายชู้
แล้วมันเป็นใคร
ฉันบอกไม่ได้
เธอคงรักมันมากสินะ เอาสิ การกระทำของเธอในวันนี้ มันทำให้ฉันคิดได้ ว่าลูกที่อยู่ในท้อง หรือมันไม่ใช่ลูกกู
ไม่
หรือว่ามันเป็นลูกชู้กันแน่
ไม่ ไม่ ทำไมคุณคิดแบบนั้นล่ะทำไมคุณถึงคิดแบบนั้น
วาสนา หยุด ฉันให้โอกาสเธอแล้ว ฉันถามว่าผู้ชายคนนั้นมันเป็นใคร เธอไม่ยอมบอกฉัน เอาสิ วันนี้กูอำนาจ ต้องรู้ความจริงทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้ กูจะพาท้องมึงออกมาดู
อำนาจ
ว่าเด็กที่อยู่ในท้อง มันหน้าเหมือนใคร
ไม่
วาสนา
ไม่ ไม่
ช้าก่อนอำนาจอำนาจอย่าลูก
มาได้เวลาทุกทีเลยไอ้แก่
ผิดใจกันเรื่องอันใด ชีวิตคู่มันก็แบบนี้ เปรียบเสมือนลิ้นกับฟัน เปรียบเสมือนน้ำมันกับไฟ แต่ลูกรักกัน แค่ผิดใจกัน ทำไมถึงขั้นจะเอาชีวิตกันอำนาจเกิดอะไรขึ้น
คุณพ่อ วันนี้มันเกิดเรื่องราวที่เลวร้ายในบ้านของเรา ตอนนี้วาสนา คบชู้สู่ชายครับคุณพ่อ
อำนาจ